โอเคนะครับ ตรงนี้ที่ เสานะครับ ที่เชื่อมโรบอโตเชื่อมมานะครับ มันติดนะครับ ต้องใช้คนแก้นะครับ ใช้คนแก้คนซ่อมนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือมันติดนะครับนี่มันติด ครับ โรบอโตเชื่อม ตรงนี้นะครับไม่ผ่านนะครับ ก็เลยได้ แก้กันครับมันจะติด นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เนี่ยเขาขีดไว้นะครับ นี่นะครับ มันเป็นปากมาอย่างนี้นะครับ ปากมาอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้นะครับมันติดนะครับ เป็นฟองนะครับ ตรงนี้เป็นฟอง ไม่ได้นะครับ ตรงนี้เป็นฟองไม่ได้ เราก็ต้องแก้นะครับ แก้ตัวนี้ให้มันหาย คือทำให้เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เนื้อเดียวกัน นะครับ เห็นไหมครับ ที่เชื่อมออกไปแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นเอ็กซเรย์หมดนะครับ เป็นอมปลานะครับ เป็นอมปลาอันนี้ก็ติดต้องมาแก้นะครับ มาแก้เห็นไหม เขาจะเขียนไว้นะครับ ตรงนี้ มันจะบากไงอย่างนี้นะครับ เชื่อม แต่โรบอคอปมันเชื่อมติดนะครับ คนต้องมาแก้นะครับ เห็นไหมครับ การแก้ต้องแก้ให้เป็นนะครับ แก้ไม่เป็นก็ ไม่ผ่านนะครับ ตรงนี้ก็ตรงนี้นะครับ มันติดนะครับ ติดกากบาทนะครับ มันติด นะครับ ติดแล้วเราต้องแก้นะครับ นี่นะครับ ที่โรงงานเชื่อมนะครับ ตรงนี้เหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ ต้องเชื่อมให้สวยนะครับ ต้องเชื่อมเส้นให้สวย ไม่สวยก็ไม่ผ่านนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเอ็กซเรย์นะครับ อมปลาเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ นะครับ งานใหญ่มากนะครับ ต้องทำให้เป็นนะครับทำไม่เป็นไม่ได้นะครับ ถ้าทำได้ ก็ ถ้าเชื่อมเก่งนะครับ ก็ได้ชั่วโมงละคิดเป็นเงินบ้านแล้วก็600กว่าบาท นะครับ คิดเป็นเงินอยู่ญี่ปุ่นก็ 2,300 เยนนะครับ ต่อชั่วโมงนะครับ นะครับ สำหรับคนเชื่อมเก่งนะครับ ถ้าคนเชื่อมไม่เก่งก็ไม่มีสิทธิ์เข้าโรงเชื่อมตรงนี้นะครับ ก็ต้องไปทำไร่ทำสวนนะครับ โอเคนะครับ สุดท้ายนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ การทำงานอยู่ญี่ปุ่นนะครับ การทำงานอยู่ญี่ปุ่นเป็นยังไงนะครับ ผมก็จะถ่ายคลิปให้พี่น้องชมไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบาย